สวัสดีค่ะ พบกับช่องประหลัดทิพย์ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันหยุดค่ะ วันหยุดพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ Oil Essential ของ doTERRA นะคะ ที่ชื่อว่า ลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์คืออะไรนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง Oil Essential ชื่อว่าลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์คือ น้ำมันที่สกัดมาจากดอกลาเวนเดอร์นะคะ เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ เพื่อสุขภาพหอมนะคะ เป็นชื่อของเป็นดอกไม้ที่ชื่อว่าลาเวนเดอร์นะคะ ประโยชน์ของ ลาเวนเดอร์นะคะ ก็คือ บรรเทาอาการวิตกกังวลนะคะ เป็นซึมเศร้านี่ก็สามารถใช้ได้นะคะ ผ่อนคลายร่างกายจิตใจได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วยในเรื่องการนอนหลับหลับลึกนะคะ โดยหยดใต้ลิ้น 3 หยดนะคะ 2-3 หยดก่อนนอน ใต้ลิ้นนะคะ หรือใส่ในเครื่องกระจายกลิ่นก็ได้นะคะ ทั้งคืนก็สูดดมจะได้นอนหลับลึกมากค่ะ สบายเลยนะคะ บรรเทาอาการระคายเคืองนะคะ แล้วก็ผื่นที่ผื่นผ้าอ้อมได้นะคะ ฟกช้ำแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีมาก ลดริ้วรอยบำรุงผิว บำรุงผิวหน้า ลดริ้วรอยได้นะคะ นี่ก็ใช้มาแล้วนะคะ แผลสด แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวกนะคะ สามารถใช้ลาเวนเดอร์ได้นะคะ แล้วก็เสริมสร้างเซลล์ใหม่ สมานแผลได้ดีนะคะ ท่านใดที่บาดมีดบาดหรือหกล้มนะคะ สามารถหยดลาเวนเดอร์เลยนะคะ แค่ไม่กี่ชั่วโมง แผลของท่านก็จะสมานเข้าไปแล้วนะคะ นี่คือการบำบัดนะคะของ oil ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลาเวนเดอร์นะคะ ต่างประเทศก็ใช้มานานแล้วนะคะ ลาเวนเดอร์เนี่ย ผลิตจากดอกไม้ที่ชื่อลาเวนเดอร์นะคะ หอมมาก แล้วก็ไม่มีอันตราย ไม่มีโทษนะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ ท่านสามารถมีลาเวนเดอร์ไว้ในตู้ยาของท่านได้เลยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่ชื่อว่าลาเวนเดอร์ เป็นหนึ่งตัวใน Oil Essential ของ doTERRA นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณสมบัติก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ทุกท่าน แล้วก็ถ้าทุกท่านฟังแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เพื่อบอกกล่าวให้กับประชาชนหรือคนอื่น คนที่ท่านรักได้ใช้นะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ มีประโยชน์นะคะ ใช้เป็นหยดนะคะ ไม่ได้ใช้ทีละขวดนะคะ เพราะฉะนั้นราคากับวิธีการใช้หรือคุณภาพของสินค้านี่ก็เหมาะสมกันมากๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกท่านติดตามชม ก็ขอฝากว่า ให้ทุกท่านได้ติดตามชมต่อไป และก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ